ผู้สูงอายุมักจะมีภูมิต้านทานที่ลดลง หลายคนมักจะมีโรคประจำตัว หมอก็แนะนำให้ได้รับการฉีดวัคซีนเพื่อสุขภาพที่ดีขึ้นและชีวิตที่มีความสุขขึ้นค่ะ สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงเลขาหานเวชสกุลนะคะ อายุรแพทย์และแพทย์ประจำคลินิกเวชศาสตร์การท่องเที่ยวโรงพยาบาล BNH ค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องวัคซีนของผู้สูงอายุนะคะ อย่างที่เราทราบกัน ผู้สูงอายุมักจะมีภูมิต้านทานที่ลดลงนะคะ หลายคนมักจะมีโรคประจำตัว อย่างเช่น เบาหวาน ความดัน โรคหัวใจ หรือโรคหลอดเลือดนะคะ ซึ่งวัคซีนที่หมอจะแนะนำอันดับแรกเลยนะคะ ก็คือวัคซีนโควิด สิบเก้า หลายคนก็น่าจะรู้จักโรคนี้แล้วนะคะ โควิด สิบเก้า อยู่กับเรามา สาม ปีแล้วนะคะ ก็เป็นโรคทางเดินหายใจ ก่อให้เกิดปอดอักเสบ หลายๆคนก็ป่วยจากโรคนี้แล้วก็มีคนเสียชีวิตมากมายนะคะ จากโรคนี้ เพราะฉะนั้นแนะนำให้ผู้สูงอายุทุกท่านได้ไปฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า นะคะ แล้วหลายๆคนที่ยังไม่ได้กระตุ้นก็แนะนำให้ไปกระตุ้นนะคะ โรคถัดไปที่หมอจะพูดถึงก็คือโรคไข้หวัดใหญ่ หมอแนะนำผู้สูงอายุทุกท่านให้ไปฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ หลายๆคนจะถามว่าทำไมต้องฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่นะคะ ในเมื่อไข้หวัดใหญ่เนี่ยลดลงในสองปีที่ผ่านมา หมอคิดว่าการที่ไข้หวัดใหญ่เนี่ยเป็นปัญหาลดลงเพราะหลายๆคนเนี่ยช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาได้ใส่แมส พอเราเริ่มกลับไปใช้ชีวิตเหมือนเดิม การใส่แมสก็อาจจะลดลง แล้วโรคไข้หวัดใหญ่น่าจะกลับมาเป็นปัญหา เพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำเลยค่ะ วัคซีนไข้หวัดใหญ่ปีละครั้ง ในประเทศเราไข้หวัดใหญ่มักจะเป็นปัญหาช่วงหน้าฝนนะคะ อยากจะให้ไปฉีดก่อนหน้าฝนค่ะส่วนในประเทศอื่นๆ อย่างเช่นประเทศยุโรปหรืออเมริกา ไข้หวัดใหญ่ก็จะเป็นปัญหาช่วงหน้าหนาว ก็จะแนะนำให้ไปฉีดก่อนถึงหน้าหนาวนะคะ ไข้หวัดใหญ่เนี่ยสามารถทำให้เกิดปัญหาปอดอักเสบได้ ทำให้ต้องเข้านอนใน ไอ ซี ยู หรือทำให้เกิดการเสียชีวิตได้ แนะนำให้ฉีดวัคซีนตัวนี้นะคะ บ้านเราจะมีทั้งวัคซีนสามสายพันธุ์และทั้งสี่สายพันธุ์ ก็แนะนำให้ฉีดปีละครั้งค่ะ ส่วนวัคซีนถัดไปจะเป็นวัคซีนปอดอักเสบหรือวัคซีนปอดบวม วัคซีนตัวนี้ก็มีความสำคัญเช่นกันนะคะ ผู้สูงอายุเมื่อติดเชื้อแบคทีเรีย แบคทีเรียก็ลงปอด ทำให้เกิดการนอนโรงพยาบาล แล้วก็อาจจะเกิดการเจ็บป่วยถึงขั้นต้องใส่ท่อช่วยหายใจนะคะ แล้วมีการเกิดการเสียชีวิตได้ ผู้ที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า หรือไข้หวัดใหญ่อาจจะมีการติดเชื้อแบคทีเรียซ้ำซ้อน ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นปัญหาจากแบคทีเรียนิวโมคอคคัสได้นะคะ หมอจึงแนะนำว่าผู้สูงอายุควรจะต้องฉีดวัคซีนปอดอักเสบ วัคซีนปอดอักเสบมีสองชนิดนะคะ เป็น Prevnar สิบสาม และ Pneumo ยี่สิบสาม ต้องฉีดอะไร ต้องฉีดทั้งสองตัวไหม ต้องฉีดตัวไหนก่อน อันนี้แนะนำให้คุยกับแพทย์นะคะ วัคซีนถัดไปที่หมอจะแนะนำก็คือวัคซีนงูสวัดนะคะ หลายๆคนอาจจะจำได้ว่าตอนเด็กๆเคยเป็นอีสุกอีใส พอหายแล้วเนี่ยไวรัสตัวนี้มักจะหลบอยู่ในปมประสาทนะคะ พออายุเรามากขึ้น ภูมิต้านทานลดลง ก็อาจจะมีอาการปวดแสบปวดร้อนนะคะ แล้วก็อาจจะมีตุ่มใสๆขึ้น ไวรัสตัวนี้มักจะสร้างปัญหาซ้ำๆนะคะ เมื่อไหร่ที่ภูมิเราตก เพราะฉะนั้นหมอแนะนำนะคะ หลังจากอายุ ห้าสิบ ต้องฉีดวัคซีนตัวนี้เข็มหนึ่งนะคะ วัคซีนถัดไปที่หมอจะแนะนำก็คือบาดทะยักไอกรนคอตีบนะคะ อย่างที่เราทราบกันบาดทะยัก ก็คือการติดเชื้อแบคทีเรีย สมมุติเราเป็นแผลเราโดนอะไรตำแล้วสิ่งนั้นมีสนิมนะคะ หรืออันนี้เกิดจากดินก็ได้นะคะ อาจจะโดนเสี้ยนหนามตำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็อาจจะเกิดโรคบาดทะยักได้ เพราะฉะนั้นแนะนำให้ฉีดวัคซีนบาดทะยัก ส่วนไอกรนคอตีบก็สำคัญนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยทุกคนได้ฉีดวัคซีนตอนเด็กๆ แต่พออายุมากขึ้นภูมิต้านทานก็ลดลง เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกสิบปีนะคะ ควรจะต้องฉีดวัคซีน ตัวบาดทะยักคอตีบนะคะ แล้วก็อย่างน้อยครั้งหนึ่งควรจะฉีดตัวผสมค่ะ ก็คือตัวที่เป็นไอกรนคอตีบบาดทะยักผสมนะคะ ส่วนวัคซีนอื่นๆนะคะ อย่างเช่นวัคซีนไวรัสตับอักเสบ วัคซีนพิษสุนัขบ้า วัคซีนไข้สมองอักเสบ ก็แนะนำให้ปรึกษาแพทย์นะคะ ตอนนี้โควิด สิบเก้า ก็เริ่มดีขึ้นแล้วนะคะ แล้วทุกคนก็น่าจะเริ่มกลับไปใช้ชีวิตปกติ หมอก็แนะนำให้ผู้สูงอายุที่เป็นกลุ่มเปราะบาง ได้รับการฉีดวัคซีนเพื่อสุขภาพที่ดีขึ้นและชีวิตที่มีความสุขขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ